いただきます。
อร่อยไหม
สวัสดีค่ะชื่อไอน่านะคะกดติดตามไอน่านะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดียามเย็นจากบ้านแม่เอนะคะ วันนี้ก็เป็นอยู่ในช่วงวันหยุดยาวของญี่ปุ่น Golden Week ค่ะ Golden Week ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าอะไรลูก
ゴールデンウィーク。そのまんま。
ใช่ ออกเสียงได้ไหมทุกคน โกล
ゴールデンウィーク。
นั่น <laughs> ออกตามเสียงไอหน้าจังเลยจ้า แม่เอก็ไม่รู้จะทำอะไรค่ะ เพราะว่าวันหยุดยาวแล้วก็ไม่ค่อยอยากไปไหนค่ะ
玉ねぎ。
แม่ก็จะเริ่มเอาวัตถุดิบที่มีค่ะ มาทำให้ลูกทานนะ ก็ง่ายๆ เริ่มแรกแม่ว่าจะทำยากิโซบะ แต่ว่าไม่มีเส้นโซยาไม่มีเส้นบะหมี่ค่ะ ที่จะมาทำก็เลยเปลี่ยนเป็นยากิอุด้งแทนนะคะ วันนี้ก็จะเป็นคลิปสบายๆนะ แม่เอก็ซื้อเลโตอุด้งก็คือ
冷凍うどん
เส้นอุด้งแช่แข็งอะค่ะ
これだ。これ美味しいやつだよ。
ส่วนมากก็จะซื้อติดตู้เย็นไว้นะคะ เพราะว่าเนี่ยเขาเขียนว่าแค่เอาไปลวกน้ำร้อนก็จะสามารถ
腰よりもっちりした食感だよ。
ประกอบอาหารได้เนาะโอ้มีคนช่วยแม่อธิบาย
これは小さいタイプ。
อันนี้แม่เลือกเป็นก้อนเล็กๆนะ ไอ้น่าเอากรรไกรมาตัดให้พี่ๆดูแล้ว
子供。
เนี่ยค่ะ แม่แกะให้ดูนะ เนี่ย
これ子供用って書いてあった。
จะมีหลายไซส์ค่ะ ไซส์ใหญ่นะคะ แล้วก็ไซส์เล็ก แต่ว่าแม่เอเนี่ยซื้อไว้ใส่พวกหม้อนาเบะอะไรเนี่ยค่ะ หม้อไฟต่างๆ ก็เลยแบบว่าเวลาเราใส่อุด้งนะ ถ้าเรากินไม่หมดอ่ะ มันก็จะอืดในหม้อใช่ไหมคะ แม่เอก็เลยซื้อแบบว่าไซส์แบบว่าพอดีค่ะ ก็จะซื้อประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็จะทำประมาณไหนดีแม่ไม่ค่อยหิวเลย 3 4 นะคะ ทำ
1、2、3、4。
2 3 4 4นะคะ แม่ก็จะทำไปคุยไปนะไม่ว่ากันนะ
1、2、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。
อันเนี้ยใส่4ก้อนนะ จริงๆอ่ะ คนญี่ปุ่นเขาไม่ค่อยชอบเลข4เท่าไหร่นะ 4ก็มาจากชิ ชิก็เขาจะแบบว่าเหมือนเล่นคำอ่ะ ชิก็ชินุอะไรเงี้ย แปลว่าตายอะไรเงี้ย
違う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 。
ไม่ค่อยดี
怖っ。
กลัวใช่ไหม เขาก็จะถือกัน แต่ว่าแม่เอไม่ค่อยถือค่ะ บางคนก็ถือนะ ห้อง 404 ห้องอะไรเป็นเลข4 เขาว่าโชคไม่ดีนะคะ แต่ว่าแม่เอก็เป็นคนไทยเนาะ ค่ะ แม่เอก็ตอนนี้นะ ล้างที่ย่าง ปิ้งย่าง คือเวลาเราใช้นะคะ เราจะต้องล้างทุกครั้งนะคะ เพราะถ้าไม่ล้างเนี่ย มันจะมีกลิ่นเนาะ สกปรกเนี่ย แม่ก็ล้างประกอบก่อน เด็กๆ เนี่ยค่ะเตาแก๊สญี่ปุ่นนะคะส่วนมากก็จะมีที่ปิ้งย่างนะคะอยู่ด้านล่างนะคะแม่เอก็จะย่างปลาบางคนก็ย่างขนมปังเนาะก็แล้วแต่ค่ะแล้วเวลาเราใช้งานเสร็จแล้วนะก็ต้องล้างให้เรียบร้อยนะคะถ้าไม่ล้างก็นั่นเพื่อนๆเห็นหรือเปล่าเนาะแม่เอตั้งกล้อง นะคะ เราก็ต้อง เอาประกอบใส่คืนล้างเก็บนะคะแม่เอจะทุกครั้งไม่ว่าจะเลอะไม่เลอะแม่เอจะต้องเอาไปล้างนะคะเพราะว่ายังไงถึงแม้ว่ามันจะไม่เลอะมันก็จะมีกลิ่นติดอยู่ค่ะกลิ่นโดยเฉพาะกลิ่นปลานะไม่ดีถึงแม้เราจะใช้กระดาษฟอยล์ย่างก็ตามนะคะ ก็เพื่อสุขภาพค่ะ อันนี้แม่เอก็อยากทำคลิปเรื่อยๆสบายๆนะคะเพราะว่าวันหยุดเนี่ย แม่เอก็เลี้ยงลูกเนาะ แม่เอก็เลี้ยงลูกอยู่บ้านจะไปไหนก็ลำบากเหลือเกินเพราะว่าช่วงโควิดนะคะก็ดีที่สุดก็คือ อยู่บ้านหรือไม่ก็เวลาลูกเครียดๆอยากออกไปไหนนอกบ้านแม่ก็จะนั่งรถเล่นค่ะอยู่ในรถค่ะ บริเวณคนเยอะก็ไม่ไปค่ะเพราะว่าตอนนี้เนาะที่โอซาก้าเนี่ย ทุกคนก็จะได้ข่าวใช่ไหมว่าโอซาก้าเนี่ย แบบว่า ผู้ป่วยเนี่ยยอดเกินพันนะคะติดต่อกันมาหลายวันแล้วแล้ว เพิ่งมาลดในวันนี้ค่ะวันนี้ก็คือวันจันทร์นะคะวันจันทร์ที่3ก็ยอดประมาณ800กว่าคนแต่ก็ยังเยอะอยู่ดีนะคะ1จังหวัดนะไม่ใช่ว่าทั้งประเทศนะคะ เราก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพตัวเองค่ะก่อนที่จะรอความช่วยเหลือจากรัฐบาลหรือความช่วยเหลือจากผู้อื่นนะ อันนี้ก็คือแม่เอจะทำอุด้งค่ะ วัตถุดิบในวันนี้ก็จะใช้ก็คือ นิงจิน แครอทนะ แม่ก็มีผักคือแคเบสึก็คือผักกะหล่ำปีนะคะแล้วก็ หมูสไลด์ค่ะคือแม่เอเนี่ยซื้อมาในปริมาณที่เยอะแล้วก็มาแพ็คไว้ค่ะเวลาจะเอามาทานก็เอาออกมาวางไว้นอกตู้เย็นก็จะละลายน้ำแข็งนะคะเพราะว่า แม่ก็ต้อง รู้จักถนอมอาหารเพื่อที่จะประหยัดงบแล้วก็ ไม่จำเป็นก็ไม่อยากไปจ่ายตลาดค่ะนอกจากเรื่องกังวลเรื่องสุขภาพแล้วก็ยังจะกังวลเรื่อง เศรษฐกิจในบ้านนั่นก็คือเงินนั่นเองค่ะอันนี้ ถุงใส่
うん。
หอมหัวใหญ่แม่เอภูมิใจมากค่ะ
ママ、玉ねぎの。
แม่เอภูมิใจมากค่ะก็คือว่าซื้อมาจากร้านล้อเย็นนะ ซื้อมาจากร้านล้อเย็นค่ะ แม่ก็เอามาไว้ใส่นะคะจะมีถุงใส่มันฝรั่งใส่ หอมหัวใหญ่อะไรเงี้ยค่ะแม่ก็ซื้อมาเอาให้ดูมะ อันนี้ก็คือถุง อันนี้ถุงใส่มันฝรั่งนะคะแม่เอ๊ก็ซื้อมาเป็นเซตพร้อมกับถุงใส่หอมหัวใหญ่ค่ะ ก็มีรูปแล้วก็เขียนไว้นะคะก็น่ารักดีค่ะ หอมหัวใหญ่กับมันฝรั่งนะ แม่เอ๊แนะนำให้วางไว้ข้างนอกค่ะไม่ได้เอาไปแช่ตู้เย็นนะเราจะวางไว้ข้างนอกตู้เย็นค่ะ เราจะไม่เอาทุกอย่างแช่ตู้เย็นเนาะ วันนี้น้องไอน่ามาช่วยครัวค่ะ กำลังปอกหัวหอมภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าอะไรลูก
玉ねぎ。
ทามาเนกิภาษาไทยล่ะ หอมหัวใหญ่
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 หอมหัวใหญ่ แล้วเนี่ย ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าอะไร
うどん。
ภาษาไทยล่ะ
冷凍うどん。
ภาษาไทย
あ、パスタか。
อุด้ง
ランナー。
ไม่ใช่ร้านหน้า อุด้ง ภาษาไทยเรียกว่าอุด้งน้องไอน่ารู้จักแต่ราดหน้านะ
うん。できた。
วันหยุดนะคะลูกก็ไม่ค่อยได้เจอเพื่อนเนาะ
いい？切るよ。
ไอจังระวังมือลูก
大丈夫。クッキングママやってるから。
นั่น
いい？切って。
อ่ะ
もう切ってるけど。ほら。綺麗でしょ？
ไอน่าระวังลูก อ่ะ
ノコギリクッキングママやってるから大丈夫。
โอ๊ยตายตายตายไอ้น่าจัง
あに。
กดไปลูก อันนี้หั่นเดี๋ยวจะหั่นให้น้องไอน่าดูนะ แบ่งเป็นครึ่งนึง ก่อนอ่ะ ตัดอันนี้นะ อ่ะเดี๋ยวแม่ทำให้ดูก่อน มันลื่นนะไอน่าเวลาหั่นอะ
大丈夫。
รู้ไหมเวลาหั่นหอมหัวใหญ่มันจะแสบตา
大丈夫だって。
เวลาแสบตานะให้เอามีดนะไปจุ่มกับน้ำค่ะ พวกกำมะถันพวกอะไรอะ สารซัลเฟอร์หรืออะไรนะถ้าแม่เอจำไม่ผิดเคยบอกแล้วเนาะ
あいな近くにいるけど全然染みないよ。
จะทำให้แสบตาแม่เอใส่คอนแทคไม่เป็นไร
染みる。あいなは大丈夫だけど。
อ่ะงั้นลองทำดูอ่ะระวังนะมีดคมมากไอ้น่าจังอ่ะ
うん。
ต้องหั่นบางๆค่ะ นั่นๆ ทำได้ไหม
うん、できるよ。
โอเคเดี๋ยวไม่ได้กินกันลูก อันนี้เดี๋ยวจะลองน้ำนะคะเพื่อไปต้มลวกเส้นอุด้งก่อนนะคะ ไม่ใช่น้องไอน่าน้องไอน่าให้น้องไอน่าตัดปากถุง เลโตอุด้งก็คือ อุด้งแช่แข็งนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆนะคะใช้น้ำเย็นนะคะไม่ใช้น้ำร้อนนะคะเวลาทำอาหารนะคะเพราะว่าระบบน้ำร้อนของญี่ปุ่นนะคะแม่เอไม่แนะนำให้ดื่มนะคะเพราะว่าแต่ละที่ไม่เหมือนกันอย่าง สมมุติว่าอยู่ตึกเนี่ยค่ะเขาอาจจะมีระบบการจัดเก็บน้ำร้อนนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะสะอาด 100% หรือเปล่านะคะแต่ว่าน้ำประปาญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเป็นน้ำเย็นนี้ก็สามารถดื่มได้ค่ะ แต่แม่เอก็ส่วนมากก็จะดื่มน้ำกรองนะคะแม่มีเครื่องกรองน้ำอยู่ในบ้านเนาะสำหรับดื่มโดยเฉพาะ เอาน้ำไปต้มค่ะ ตอนนี้แม่เอก็ตั้งน้ำไว้ลวกอุด้งแล้วนะคะก็เป็นแม่บ้านนะคะเตาแก๊สมีกี่หัวก็ใช้เท่านั้นละค่ะมี2หัวใช้2หัวมี3หัวใช้3หัวนะคะ หัวหนึ่งแม่เอก็จะต้มไว้ลวกนะคะอีกหัวหนึ่งแม่ก็ตั้งกระทะไว้เตรียมผัดค่ะ เดิมทีเราอยากจะทำยากิโซบะเพราะฉะนั้นแม่เอก็จะผัดยากิอุด้งนะคะผัดอุด้งให้เป็นรสชาติเดียวกันกับยากิโซบะ เนาะ เป็นเมนูล้างตู้เย็นก็แล้วกันเนาะ หั่นแครอทไปคุยไปนะ ถ้าแม่เอมัวแต่รอแบบว่าคลิป perfect นะคะรอตัดคลิปนู่นคลิปนี้ไม่ว่าไม่ได้ทำคลิปแน่เลยอะ แบบคิดถึงเพื่อนๆแล้วก็รู้สึกว่ารู้สึกผิดนะคะรู้สึกยังไงก็ต้องหาคลิปลงให้ได้นะ ไม่ว่ากันนะคะเดี๋ยวลูกเปิดเรียนแล้วก็แม่ก็จะมาทำคลิปสั้นๆกระชับแบบ สะดวกแบบไม่เสียเวลาเพื่อนๆเนาะอันนี้ก็เกรงใจคนดูเหมือนกันนะคะถ้ามีเวลาก็ ไม่ว่ากันนะ หั่นกะหล่ำปีค่ะ หั่นแบบไซส์ที่เราแบบ ทานเลยค่ะ เอาสะดวกเลยนะไม่มีหลักการอะไรเลยแม่เนี่ย น้ำเดือดแล้วนะคะเดี๋ยวเอาใส่อุด้งเนาะ ทุกคนก็จะ เห็นบรรยากาศการอยู่บ้านของครอบครัวแม่เอนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละ ใส่ไปค่ะ เราจะไม่ลวกให้นิ่มนะคะเราจะลวกแป๊บเดียวแล้วเราก็จะมาผัดต่อนะคะ ลวกแค่นี้พอค่ะ จะไม่ให้นิ่มมากค่ะ เดี๋ยวเราจะมาผัดนะคะ เดี๋ยวเส้นก็จะนิ่มเองเนาะ ไม่มีอะไรจะจริงไปกว่านี้แล้วค่ะ นี่บรรยากาศแม่เอเลยนะคะ ครัวแม่เอก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เอาเส้นอุด้งนะ เทใส่ตะแกรงแบบนี้เลยนะ เราไม่ล้างน้ำเย็นอะไรทั้งนั้นเลยนะคะ รอการผัดค่ะ แม่ก็ใช้เนี่ยแหละ ได้แล้วนะ เส้นอุด้ง standby แล้วค่ะ แม่ตั้งกระทะแล้วนะ เรามาเริ่มผัดกันเลยค่ะ แม่ชอบกระทะแบบนี้มากเลยนะ ไว้ร้อนลืม เนี่ยค่ะ ถอดด้ามหยิบจับได้นะคะ ยี่ห้ออะไรทุกคนก็ทราบดี ใส่น้ำมันค่ะ แม่เอเทน้ำมันพืชนะคะ ใส่ในขวดแบบนี้นะคะ ซื้อจากร้าน100 เยนเนาะ สะดวกสบายดีค่ะ เนี่ย ร้าน100 เยนนะคะ เป็นแม่บ้านญี่ปุ่นไม่รู้จักไม่ได้ค่ะ เนาะ เข้าไปไม่เคยจ่ายเงิน100 เยนหรอกค่ะ แม่เอขออนุญาตทำตามที่แม่สามีเคยสอนนะคะ อะไรแข็งๆให้ใส่ไปก่อนค่ะ แม่เอก็ใส่นี่ไปเลย ใส่แครอทนะ ใส่แครอทผัดไปค่ะ ถ้าเป็นแบบว่าเมนูแบบอาหารไทยเนาะ ส่วนมากจะใส่เนื้อสัตว์ก่อนใช่ไหม แม่สามีแม่เอสอนบอกว่าให้ใส่ผักแข็งๆก่อน แล้วแม่เอก็ตามด้วยหอมหัวใหญ่ค่ะ อาหารแต่ละบ้านไม่เหมือนกันนะคะ หลักการก็ไม่เหมือนกันเนาะ ไม่งั้นก็จะมีสูตรหลากหลาย มันก็จะไม่มีสูตรหลากหลายนะคะ อย่างก๋วยเตี๋ยวเนี่ย แต่ละบ้านแต่ละร้านก็มีรสชาติไม่เหมือนกันนะคะ ถึงแม้จะเป็นอาหารชนิดเดียวกัน เพราะฉะนั้นไม่ดราม่ากันนะ นะคะ ก็ผัดไป แม่อยากทำคลิปเน้นการคุยด้วยนะ เพราะว่าบางครั้งการคุยกันเนี่ย มันก็เหมือนการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ค่ะ ผัดเสร็จแล้วเนี่ย เนื้อสัตว์ที่แม่เอเอามาออกจากช่องแช่แข็งนะคะ ก็ตอนนี้ก็ละลายเรียบร้อยก็เอามาใช้นะ เป็นหมูสไลด์ในประเทศค่ะ ก็จะมาซื้อตอนราคาที่แบบว่าดีต่อใจเราอะ สดใหม่เนาะเนี่ย ก็จะออกมาเป็นแบบนี้เวลาเราละลายแล้วก็ทานได้ค่ะรสชาติก็ไม่ได้แย่นะ บางคนแอนตี้ของแช่แข็งเดี๋ยวนี้วิวัฒนาการนะคะเปลี่ยนไปนะคะ การ อุตสาหกรรมการแช่แข็งเนี่ย ก็ เพื่อนๆ ที่อยู่ญี่ปุ่นก็ลองไปดูนะคะของแช่แข็งตามซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆตอนนี้ก็ได้รับความนิยมอย่างมากเลยนะ แต่แม่เอก็ซื้อมา ทำแช่แข็งเองค่ะ รีบซื้อรีบแพ็คเนาะ เบาไฟนะคะตอนนี้ ใส่2แพ็คค่ะ เพื่อนๆไม่ดราม่านะว่าแม่เอหมดจะมาถ่ายวิดีโอลูกกับสามีนั่งรอกินหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่นะ ทุกคนก็อิ่มแล้วแม่เอจัดการ ทำอะไรล่ะ หมู กระดูกหมูอะค่ะ แบบบ้านเราเอามาย่างเนาะหมักแบบบ้านเรานี่แหละมาย่างแล้วก็มีข้าวเหนียว แพ็คไว้ให้ทานไปสักพักนึงแล้วค่ะ เลี้ยงลูกญี่ปุ่น Good Morning ด้วยข้าวเหนียวนะคะอาหารเช้า ก็ยังเหลืออยู่นะคะ ทุกคนก็รู้ว่าแม่เอทำ YouTube เนาะความสุขของแม่ก็ไปปล่อยไปเถอะ ผัดประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เอา เส้นอุด้งค่ะมาใส่เลย เคล็ดลับความอร่อยนะคะน้ำมันหอยค่ะ อันนี้นะคะญี่ปุ่นสามารถหาซื้อได้นะ หอยสตาร์ซอส นะ ใส่ไปเลย วันนี้ไม่ต้องเน้นมุมกล้องอะไรมากนะคะเพื่อนๆ น้ำตาลค่ะอันนี้กระป๋องเนี้ยแม่เอก็ซื้อมาจากร้าน100 เยนนะก็จะมีรูเล็กรูใหญ่ให้ใช้นะแม่เอ เอาแบบนี้เลย หวาน ทำให้ลูกกินนะคะออกหวานนิดนึงนะแต่จริงๆนะทานหวานมากก็ไม่ดีนะ ถ้าเป็นเบาหวานน่ะ แย่เลย ราดด้วยซอสค่ะลืมให้ดูซอสยากิโซบะนะคะ ยี่ห้ออะไรอย่าไปพูดถึงเลยเนาะ เผื่ออนาคตไม่แน่ไม่นอนนะ นี่ก็จะ ใช้กำลังภายในผัดอย่างนี้เลยนะ น่ากินไหมล่ะ จริงๆอ่ะควรทำอย่างนี้ ให้มันดูสุภาพหน่อยนะ คนไทยมักจะชอบแบบว่าใส่ผักสดไปก่อนเนาะ อย่างตัวแม่เองเนี่ยแรกๆแต่งงานใหม่ๆนะ ก็จะผัดแบบโปกะ ผักให้มันกรอบๆนะคะ แต่สามีแม่เฮนะคะ ชอบบ่นว่าเธอใส่ผักที่หลังนะ รสชาติมันไม่เข้าผักไง เพราะฉะนั้นใส่ไปเลยตอนนี้ ใส่ซะ วันนี้ว่าจะไม่ใส่ไข่ค่ะ ใส่ใจไปแทนแล้วกัน อะไรเนี่ย กระทะมันเล็กเกินไปไหมเนี่ย เรียกอาวุธเสริมนะคะ ตะหลิว จริงๆก็ควรเป็นอาวุธหลักนะ ไม่ว่าควรเปลี่ยนกระทะค่ะ แต่ก็เผื่อผักยุบนะ เอาไปล้างสักหน่อยนะคะ ทำไปชิมไปนะคะ แม่เอ้ชิมแล้ว ปรากฏว่ารู้สึกว่า ต้องใส่ซอสอีกนิดนึง ก็ใส่นะคะ ซอสยากิโซบะเนี่ยมีขายตามตลาดซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปค่ะ คิดว่าที่ไทยมีขายนะ ใส่ไปเลย เดี๋ยวนี้นะคะเราก็ต้องนะ หาเครื่องอำนวยความสะดวกนะคะ อย่างซอสบางอย่างนะคะ เราก็ไม่ต้องปรุงเองหมดก็ได้เนาะ ซื้อบ้างถ้ามีเวลาก็จะทำนะคะ นี่มันช่องทำอาหารอะไรเนี่ยของแม่เอ้เนี่ย เอาแบบนี้นะคะแม่เอ้ก็ถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตจริงของแม่เอ้นะคะ ก็แม่เอ้เคยบอกแล้วเนาะว่าจะคุย เรื่องที่แม่เอ้รู้ดีที่สุดก็คือเรื่องของตัวแม่เอ้เอง เนี่ยเสร็จแล้ว แม่เอ้บอกว่าจะไม่ใส่ไข่ใช่ไหมคะ เพราะว่าแม่เอ้จะทำ เป็นอุด้งห่อไข่ไง เวลาเสิร์ฟก็จะทำ นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะเนี่ยเส้นก็จะประมาณนี้เนาะโอ้น่าทานน่าทานสีสัน ดูสิว้าว โอชิโอ อร่อยค่ะ ปิดแก๊ส เรียบร้อยค่ะ เตรียมเสิร์ฟ3จานนะคะ นี่ก็ใช้จานไม้นะเพราะว่า ลูกอ่ะ แม่ไม่ไว้ใจค่ะให้ใช้ จาน กระเบื้อง พลาสติกบางทีก็ นะ ใช้แบบนี้ดูดีกว่า หรือยังไงแม่เอไปเจอจานลดราคาค่ะอันนี้ซื้อมา500เยนค่ะ ตกเป็นเงินไทยก็100กว่าบาทเกือบ200บาทเนาะ ซื้อที่ไหนรู้ไหมซื้อที่ ร้าน100เยนค่ะ ร้าน100เยนนะไม่ได้มีขายแค่ของ100เยนนะ เลอะเทอะไปหมดเลย นี่แหละ นี่แบ่งนะคะพี่ไอน่าชอบทานผักแม่ก็จะใส่ผักให้พี่ไอน่าเยอะๆนะคะส่วนตัวเล็กค่ะ ก็แม่ต้องซ่อนผักเช่นกันค่ะ เอาผักไว้ จะใส่แครอทให้ลูกชายมากกว่านะคะอยากให้ลูกชายกินแครอทเนาะเพราะว่าผักใบเขียวนี่บางทีก็เขี่ยนะ อันนี้นะคะ ใส่จานเรียบร้อยแล้วแม่ก็จะโรยด้วยสาหร่ายค่ะผงสาหร่ายแบบเป็นผงนะ โรยด้วยคาโซบุชินะคะ ผงปลาโออบแห้งนั่นเอง โรยนะเนี่ย นี่ค่ะอันนี้ของป๊าป๊า เสร็จแล้วแม่ก็จะทำการ ทอดไข่เสร็จแล้วก็ ตั้งกระทะค่ะ แม่ตอกไปทีเดียวเลยนะคะจะได้ตีแล้วก็แบ่งเอาค่ะ ทุกอย่างกะเอาค่ะใส่ไปเลยค่ะ4ฟอง ที่ญี่ปุ่นนะคะไม่มีไข่เป็ดนะอันนี้คือไข่ไก่นะคะถึงแม้เราจะไปเห็นไข่เปลือกสีขาวก็เป็นไข่ไก่นะ ใส่น้ำมันไปนิดนึงค่ะ ประมาณนี้เนาะ จัดหน่อยนะ นะคะแม่เอก็จะเสิร์ฟอย่างนี้ค่ะ ใส่น้ำมันน้อยๆเพราะว่าอะไรสามีชอบบ่นไง สามีญี่ปุ่นนะคะไม่ชอบให้ทำอาหารที่ใส่น้ำมันเยอะก็เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ค่ะแม่วิ่งไปเสิร์ฟสามีก่อนนะ เดคิตาโย อันนี้ของพี่ไอน่านะคะนี่ค่ะแม่ก็เนี่ยทำออกมาหน้าตาประมาณนี้นะ พี่ไอน่าไม่เป็นไรไม่แอนตี้น้ำมันเนาะ แต่แม่เอ อ่ะ พอได้พอได้พอได้ ร้อนร้อนร้อนค่ะ เมื่อกี้นะไปเสิร์ฟป๊าป๊าแล้วน้องมานะนะคะกินข้าวเหนียวหมูย่างของแม่เอหลับแล้วค่ะอิ่มแล้วค่ะ แม่เอก็เลยต้องเสิร์ฟให้แค่ป๊าป๊ากับ พี่ไอน่านะคะ น้องมานะเนี่ยชอบกินข้าวเหนียวมากเลยแม่ก็กะว่าจะไปกินข้าวเหนียวส้มตำนะคะ ข้าวเหนียวส้มตำกับผัดอุด้งเนี่ยเข้ากันนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะ อันนี้เสิร์ฟลูกสาวค่ะ ผัดอุด้ง ห่อไข่ของแม่เอนะคะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้คลิปแม่เอก็ค่อนข้างจะสดค่ะเพราะว่าถ้าแม่เอมัวแต่ perfect นะคะมัวแต่รอตัดคลิปแม่เอเป็นแม่บ้านค่ะที่มีหลายอย่างที่ต้องรับผิดชอบแต่ใจก็อยากจะรับผิดชอบต่อผู้ติดตามแล้วก็รับผิดชอบต่อวินัยตัวเองค่ะตั้งใจว่าจะทำช่องแล้วก็ต้องทำนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะถ้าประทับใจนะแล้วก็เพื่อนใหม่อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจแม่เอด้วยนะคะในการทำคลิปต่อๆไปค่ะสัญญาว่าถ้าลูกไปโรงเรียนปกติแล้วแม่เอจะขยันลงคลิปถี่เช่นที่ผ่านมานะคะค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะกับแม่เอ้โอซาก้าค่ะบ๊ายบายมาตาเน ไปเสิร์ฟลูกสาวก่อนนะ เข้าบ้านหน้าก็จะมามันประมาณนี้ค่ะเข้าครัวนะคะ
いただきます。
อร่อยไหม
อือหือ
อร่อยค่ะ
อร่อยก็
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย。